สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับพญาว่านต้นแท้ นะครับหลายคนนะครับสงสัยนะครับอยากจะได้พญาว่านแท้ๆไปสั่งที่อื่นก็เจอแต่มหาปราบนะครับบางทีก็เป็น ขมิ้น นะครับเป็นต้นขมิ้นต้นสีเขียวบางคนไปซื้อหัวมานะครับมาปลูก อยากจะได้พญาว่านเขาก็บอกว่าเป็นพญาว่านจริงๆนะครับแต่เอามาปลูกแล้วมันต้นเขียวนะครับบางอันก็เป็นต้นแดงอยู่แต่เป็นมหาปราบนะครับเนื้อในหัวนะเป็นสีขาวนะครับโดนหลอกมานะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นพญาว่านของแท้กันนะครับคุณผู้ชมนะฮะผมบอกเลยว่าต้นพญาว่านของผมปลูกมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับนะฮะอ่ะวันนี้นะ พอดีผมมองเห็น2ต้นนี้นะครับนะฮะ สวยนะครับต้นใหญ่ยาว นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ต้นสูงมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็สูงครับสูงมากเลยนะครับใครจะรับครับนะฮะ399ส่งฟรีครับปกติเนี่ยตัวนี้อยู่ที่400ถึง500 บาทนะครับนะฮะอย่างต้นนี้เหมือนกันนะครับ399นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ อยากจะรับ2ต้นครับ2ต้น650รวมส่งนะครับนะฮะ650รวมส่งนะครับหรือใครจะรับต้นเดียวนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับ350ส่งฟรีให้อีกนะครับไม่ต้องจ่าย399นะครับบูชาไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชม นะฮะพญาว่านของแท้กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะช่วงนี้นะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้รับสายใครหลายๆคนนะครับก็ติดงานอยู่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะพาไปชม โรงว่านที่ทำใหม่ขึ้นมาด้วยครับให้ทีมช่างเขาออกแบบวันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า หลายต่อหลายคนนะครับที่สั่งมาจากในเน็ตนะครับ Shopee Lazada ที่เป็นหัวนะครับโดนหมดนะฮะ โดนหลอกหมดนะครับนี่นะฮะ ใครที่ได้จากผมแน่นอนนะคือของแท้แน่นอนนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับนี่คือพญาว่านของแท้นะครับดูลักษณะนะครับ นี่ ของแท้มันจะไม่มีเส้นกลางใบสีแดงแบบนี้นะครับนี่ลำต้นมันจะแดงก้านมันจะแดงนะครับเป็นก้านเล็กนะครับก้านจะเล็กเรียวอย่างนี้นะฮะเนี่ยก้านใบจะเล็กเรียวชูยาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่คือเรียกพญาว่านแท้ๆกับหัวเนื้อในจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวผม ขออนุญาต ใช้เล็บจิกหัวให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเนี่ยฮะ มันจะเหลืองแบบนี้นะฮะนี่คือพญาว่านของแท้นะครับที่ ตรงตามตำรานี่ฮะเนี่ย ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูกันแบบ จะๆแบบนี้เลยนะครับนะลำต้นจะมีเขียวปนแดงขึ้นมาประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับแสงแดดและก็สีธรรมชาติ ถ้าปลูกในร่มเลยก็จะเขียวนะครับ ก็จะเขียวเยอะมากกว่าแดงนะครับ นี่คือต้นของแท้แน่นอนพญาว่านนะครับ ดูหัวของเขานะครับ หัวของเขามัน หัวเต็มแน่นกระถางแล้วนะครับ เห็นรากลงดินแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะบูชานะครับ ผมต้องขออนุญาตตัดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้เขาแทงหน่อแทงต้นขึ้นมาใหม่นะครับ กลิ่นของเขาจะคล้ายขมิ้นนะครับ แต่จะไม่ฉุนเหมือนขมิ้นขนาดนั้นนะครับ ปลูกเพื่อควบคุมอิทธิฤทธิ์ของว่านนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงว่านปลูกว่านกลัวว่านเสื่อมว่าน จะใช้ไม่ได้ผลนะครับ ต้องเอาพญาว่านไปปลูกนะครับ คุ้มกันไว้นะครับ ปลูกเพื่อควบคุมอิทธิฤทธิ์ของว่านไว้นะครับนะฮะ คนเลี้ยงว่านมีกันทุกคนนะครับพญาว่านถือว่าเป็นว่านที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับ สูงสุดในบรรดาว่านนะครับ สามารถควบคุมอิทธิฤทธิ์ว่านต่างๆ ไม่ให้เสื่อมคลายได้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมหาปราบนะครับคุณผู้ชม นี่อันนี้คือพญาว่านนะครับ จุดสังเกตให้ดูใบนะครับ ใบจะเรียวยาวมีประหลอดด้านข้างนะครับนี่เป็นแถบขาวๆริมใบอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะก้านใบจะแดงเรียว ก้านจะไม่ใหญ่นะครับนะฮะ ถ้า บางคนไม่รู้เลยนะครับ ดูหัวก็ยังไม่ออกนะครับ หัวของเขาจะมีขนาดตามความอุดมสมบูรณ์นะครับ แทบแยกไม่ออกเลยกับขมิ้นนะครับ บางทีนะครับ แต่ก็จะมีลักษณะพิเศษอยู่จะแง่งเยอะกว่าขมิ้นขมิ้นเนี่ยจะเน้นหัวโตแง่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พญาว่านจะแง่งเยอะนะครับ ก็ปัจจัยหลักๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของว่านนะครับ ปีนี้ผมนะฮะก็มีแค่นี้แหละเหลือแค่นี้เลยจริงนะครับ แต่ก็มีเพาะไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะฤดูกู้ว่านก็จะบดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมมหาปราบนะครับ หลายคนที่ โดนมาเยอะนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับ โดนมาเยอะจริง ๆ นะครับ เพราะว่าสั่งในเน็ตบางคน สั่งมาเป็นกิโลครับบูชามาเป็นกิโล นี่คือมหาปราบครับคุณผู้ชมนี่ ใบเขานะครับดูยังไงก็ นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลยมหาปราบนะครับ จะมีเส้นกลางใบสีแดงช้ำๆอย่างนี้นะครับ ส่วนก้านใบก็จะแดงมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงก้านใบตรงนี้ก็จะเขียวแล้ว นะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับดูสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวผมยกไปใกล้ๆพญาว่านเลยดีกว่า นะครับเนี่ย ในส่วนของหัวของเขานะครับ เดี๋ยวพาไปชมตัวนี้มันไม่มีหัวให้จิกดูนะครับ แต่ก็ให้สังเกตว่า นะฮะเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ หัวมันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆนะครับ ถ้าเป็นหัวแก่นะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างที่มันชัดเจนกว่านี้ก่อน นะครับคุณผู้ชมจะได้แบบหายสงสัยกันสักทีนะครับ บางคนไปโดนเขาหลอกมานะครับ จากที่อื่นนะครับ นะฮะเดี๋ยว จะให้ดูแบบกระจ่างเลยนะครับเนี่ยจะให้เห็นข้อแตกต่างอ่ะโอเค ต้นที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือมหาปราบนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มหาปราบ มันจะถ้าวางใกล้ๆกันมันจะเหมือนมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นะฮะมันจะเหมือนมากนะครับ แต่มหาปราบจะลำต้นแดง แดงจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม นะครับหัวของเขาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ นี่ให้ดูหัวก่อน เนี่ยฮะ ขออนุญาตครับนี่นะฮะ หัวขาวกลิ่นฉุนนะครับนะฮะ ส่วนพญาว่าน นะฮะต้นจะแดงนะครับมีเปลือกเขียวเนี่ยหัวจะเหลือง นะครับ ให้สังเกตตรงนี้เลยนะครับนะฮะถ้าไปซื้อนะครับ หรือไปบูชาที่อื่นมาก็ให้จิกหัวดูนะครับ จิกหัวดู บางทีหัวก็อาจจะเป็นขมิ้นก็ได้นะครับ เพราะมันต้องดูต้นมันด้วยนะครับ ดูต้นดูดอกประกอบร่วมด้วยนะครับนะฮะนี่ของแท้แน่นอนนะครับพญาว่านนะครับ ใครอยากบูชากระถางหนึ่ง300รวมส่งนะครับ อย่าลืมว่านะครับ เอาไปกระถางเดียวปีเดียวคุณปลูกได้ไป แพร่พันธุ์ได้เยอะมากเลยนะฮะเนี่ยคือหัวพันธุ์นะครับ ดูนะฮะมีตามีอะไร เวลาผมจะส่งผมต้องขออนุญาตตัดตรงนี้นะครับ แล้วตาตรงนี้มันจะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับเนี่ยมันจะแตกขึ้นมาหลายต้นกว่าเดิมนะครับ จริงๆแล้วผมต้องถึงเวลาตัดแล้วนะครับเนี่ยเหล่านี้ ตัดเพื่อให้มันแตกยอดแตก ต้นขึ้นมาใหม่ มันจะได้ต้นสวยและต้นเยอะนะครับ ต้นมันจะเยอะ นะครับ นี่คือวิธีปลูกว่านในกระถางของผมนะครับนะฮะนี่คือต้นที่ขึ้นชุดแรกนะครับ ถ้าตัดออกนะครับ นะฮะคือต้องตัด ประมาณนี้นะฮะ คืบหนึ่งนะฮะ เพื่อให้นะครับไม่ให้มันแทงหน่อขึ้นมาตรงนี้อีกนะครับ หรือใครขี้เกียจรอตรงตามันนะครับ ก็ตัดสูงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะแทงยอดแทงใบขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ได้ต้นสวยใบสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่คือว่านนะครับที่ทรงคุณค่านะครับ ทาง ต้องบอกว่าทางเมตตามหานิยมก็ดีนะครับพญาว่านทาง พวกคงกระพันชาตรีก็ดีนะครับแคล้วคลาดต่างๆนะครับ ป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับนะฮะ อ่ะคลิปนี้นะครับก็พามาชมนะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้นะฮะเห็นไหมกระดูกใบนะครับหวังว่าจะเป็นความรู้แก่หลาย ๆ ท่านที่ ยังไม่รู้อันนี้มหาปราบนะครับ อันนี้พญาว่านเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ของแท้ครับ ปัจจุบันเนี่ยหายากเป็นว่านหายากไปแล้วนะครับพญาว่านเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้นใหญ่แล้วก็จะยุบลงอีกทีนะครับ ก่อนที่เขาจะยุบลงเราต้องตัดให้มันขึ้นใหม่ก่อนนะครับ ตัดให้เขาแทงต้นขึ้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ต้นว่านสูงๆโยงๆแบบนี้ไปนะฮะเวลาผมส่งผมจะขออนุญาตตัดก่อนนะครับ พอไปถึงในรับรองนะครับ มันจะแทงต้นใหม่ขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับอ่ะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับนะฮะหรือใครยังไม่เข้าใจในสิ่งไหนก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับนะผมแทนคุณวัฒไทยทั้งหมดขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ไม้แย่ๆนะครับ สองต้นนี้สวยๆเลยนะฮะผมอยากจะให้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ วันนี้ผมก็แจกของหน้าร้านนะครับนี่ฮะ ต้นสวยๆนี่ นะครับ นะฮะ สองต้น 650นะครับ ถ้าต้นเดียวนะ350นะครับ รวมส่งฟรีพร้อมชำระปลายทางได้เลยครับนะฮะพญาว่าน300นะครับ รวมส่งนะครับ ขออนุญาตตัดใบนะครับ ถ้าใครจะรับนะครับผมอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ